สุดเลย
สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรนะครับผมน้องต้าทำอะไรน้องต้า
โอ้วันนี้ต้องเฝ้าน้องน้องหมานะครับผม
พ่อน้องหมา
ผมเดี๋ยวกัดกันครับ เดี๋ยวกัดกันครับผม
โอ้กินข้าวโมเดียวก็จะกัดกันอยู่บ่
กัดกันครับผมนู่นทางนู้นแบบพวกนี้ไม่ไม่เป็นไรครับผมกินด้วยกันได้แต่เอ้ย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 
โอ้ ไปแล้ว นมข้นนมข้นกลัวแล้วครับแหมนั่นดูครับดูครับมาแล้ว ต้องเฝ้านะครับนี่
แน่บัวลอยไปกินทางนู้นเลย
บัวลอยไปกินทางนู้น
ข้าวทางนู้นไปกินทางนู้นเออ
ครับต้องแบ่งๆกันนะครับเพราะว่าต้องเฝ้านะครับ
แบ่งกันมาหลายตัว
ไม่งั้นก็ พี่ใหญ่เราคุมหมดเลย
แล้วเขากำลังมา
มาดูครับผม น้องต้าเป็นคนเฝ้านะครับ อ่า
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มๆนะครับผม กินเสร็จก็เหลือมาก็ให้น้องหมานะครับ
แบ่งๆกันกินนะครับ เดี๋ยวมาก็ให้น้องหมาใช่ไหม
ครับผม
ได้อะไรวันนี้
มีเป็นเออเขาเรียกอะไรวะ
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูนะครับผม
ครับผม น้ำข้าวขาหมูราดกับข้าวนะครับ
มีเนื้อด้วย
มีเนื้อด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อ
เนื้อเยอะด้วยครับ
มาแล้วดรการมาแล้ว
มาอีกแล้วครับ เร็วมิมี่นู่นอันอื่นนี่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 เดี๋ยว
ว่าทำไม สมาชิกเราเยอะแยะเลย
นี่นี่นี่
เอา แบ่งกันนะครับ
มิมี่ไปกินข้าวมิมี่
นี่
มามิมี่มา
มาแล้ว
มิมี่
เอา
มิมี่มามี่มิมี่
เจ้านมหวาน
ไหนไม่มี
เดมิมี่
นมหวานอิ่มยังนมหวานไปไหนนะนมหวาน
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วไปแล้ว
ครับผมต้องก็ต้องมีน้ำด้วยนะครับ
มิมี่มิมี่มากินข้าว
ทั้งน้ำทั้งข้าวนะครับ
มิมี่ มิมี่มากินข้าวเร็วเร็ว
เร็ววะ
มิมี่
จะกลัวแนวไหน หลับ
ตาตาต้องอุ้มมาถ้าอะไรแม่นี่กดมาเพื่ออื่นหมดเลย
ครับผม
เอาไม่มีก็ไป
เดี๋ยวไปห้องครัวกันเลยนะครับเอามิมี่มาแล้วมิมี่มาแล้ว
ไปเลยไปเลยพาไปเลย
มิมี่กินข้าวเร็วเร็ว
มิมี่ไปแล้วนู่น
ต้องไปอยู่ไกลๆเขา มิมี่น่ะ
นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเรา
มามิมี่มา เอาเร็วนะ
อันนี้คือเจ้าบัวหิมะนะครับ
เอา มิมี่เดี๋ยวที่นี่
กลัวครับเจ้ามิมี่กลัว นี่
มิมี่มิมี่มากินบ่ตุ่มมากินแล้วได้นี่
ไอ้บัวลอย
บ่บัวลอยกินแล้วได้นี่
ครับผม สมาชิกเยอะมากเลยนะครับผมครอบครัวทองเพชรเรานะครับไม่ว่าจะเป็น
มิมี่กัน
น้องช้างน้องหมาครับ
แบ่งตัวนี้กันตัวตัวแบ่งตัวผิวไปให้ให้ตัวผุ่นพร้อม นี่มาแบ่งเอาจาก
น้องไก่เราก็มีครับน้องไก่
มันกินหัวผมวะ
เราเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับครอบครัวเรา
บ่บ่บ่ เมื่อกี้คอยให้กินแล้วที่บ่หิมะก็กินน้ำ
มันของมันไงเหรอ
ต้องให้กินมั้ยหรอบ่
เอ้ยนี่ มันของก็ไปได้หมี่ฮะ
ครับผมสมาชิกนะครับวุ่นวายนะครับตอนกินข้าวเราต้องคุมนะครับ
มิมี่มากินข้าวมาเร็วเร็ว
ไม่งั้น ต่อสู้กันเลยนะครับ
มิมี่ไปกินข้าวไป
เจ้ากาแฟนะครับตัวเล็กกว่าเพื่อนครับ
ไปมิมี่มามามากินข้าว
กินเยอะ เริ่มอ้วนแล้วเจ้ากาแฟเนี่ย
มิมี่มิมี่มิมี่ มาเร็วเร็วเร็วกินข้าวมิมี่
ต้องขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ช่วยเลี้ยงอาหาร ให้กับน้องหมานะครับ
แบ่งกันคนละนิด
เหมือนชีวิตได้เกิดใหม่เลยนะครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้วนะครับ
เอามิมี่ มิมี่
นี
เข้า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 
่ ครับผม อันนี้คือเจ้ากาแฟครับผม อันนี้ก็คือ เจ้า นมหวานนะครับ อืมอีกหนึ่ง อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน อันนี้คือ บัวหิมะนะครับนี่ ตาตานี่มันชื่ออะไรนี่นี่ไอ้นาย เฮ้ยชื่ออะไรนี่ไอ้ขาวๆนี่
หวานแล้วนี่
กัน
บัวลอย
บัวลอยบ่นี่
นั่น
อันนี้คือบัวลอยนะครับนี่ ก็มาอยู่กับบ้านพ่อไหวแล้วครับทุกวันนี้
มีมากินข้าวแล้ว
ย้ายจากซุ้มเขียวมาอยู่นี่แล้ว นี่ ไปดูเจ้านมหวานนะครับ
มิมี่เขาไม่กล้ากิน
อ่ามิมี่มี่มิมิมี่นะครับนี่ ก็คอกเดียวกันกับเอ่อ
มิมี่ไม่กล้ากินนะคะ
เจ้า
เพราะว่ากลัวกลัวเยอะวะ
บัวหิมะนะครับ มิมี่นี่
มิมี่กินข้าวแล้ว
นี่ไง
นั่นมิมี่กินข้าวแล้ว
เจ้านมหวานนะครับนี่เจ้านมหวาน
เจ้าหนุ่มหวานก็อยากไปกินข้าวด้วยนะคะ
นี่เจ้านมหวานนะครับ
ให้มิมี่กินก่อนมิมี่กินหรือยังไม่ทั้งกินเลย
อืมต้องต้อง ควบคุมนะครับ
เห็นไหมมิมี่กินข้าวแล้ว
โอ้โหดูครับสมาชิกนะครับผมต้องแบ่งกันกินครับกินเสร็จก็กินน้ำนะครับมีน้ำด้วย
เพราะว่ามิมี่กินข้าวแล้วนั่น
นี่มิมี่นะครับมิมี่ นี่มิมี่ก็มากินด้วยนะครับผมสมาชิกใหม่นะครับโอ้ไม่ใหม่แล้ว มานานแล้ว
สมาชิกเก่า
เก่าแล้ว อืม ส่วนแม่ยายก็ทำความสะอาดนะครับกินเสร็จก็ทำความสะอาดล้าง นำภาชนะไปล้างนะครับ นู่นทองเพชรกับแม่ทับทิม นู่นครับผม นี่การนะครับผมดรการเรากิน ข้าวอิ่มก็พักผ่อนก่อน วันนี้ไม่ได้เอามาเต่ามาใช่ไหม
หมาเต๋าผูไว้นู่นครับ
อืมมาเต่าไม่มาวันนี้ ดูทองเพชรนะครับโอ้โหทองเพชร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัดกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยวุ่นวายแล้ว
มิมี่
อ่ามิมี่ ไม่ใช่มิมี่ไม่ใช่มิมี่ อันนี้คือ บัวลอย
บัวบัวลอยบ่ บัวบัวลอย
โอ้บัวลอยครับ พี่ใหญ่เรานะครับ กินไม่อิ่มก็อย่างนี้นะครับต้องควบคุมนะครับ
เอามาตรงนี้มาตรงนี้มา
ดูดูครับดูครับ นี่ครับผม วุ่นวายนะครับ ช่วงกินข้าวนี่ต้องควบคุมให้ดีอ่า อย่าทำกันอย่าทำกัน
มาเลยแล้วมากินมากินมากิน
อยู่บ้านเดียวกันห้ามขัดแย้งกัน นะครับไปดูภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับระหว่างทองเพชรกับแม่ทับทิมนู่นครับ นี่ทองเพชรไปทำอะไรทองเพชร ไปแย่งแม่กินหญ้านะครับ อืมทองเพชรก็โชว์แล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โชว์ก่อนสูงโชว์ก่อนโอ้โหโชว์ครับ อยากทักทายแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทองเพชรนี่ โอ้โหดูดูดูครับ โอ้โหโชว์เลยครับนี่ อือหือ ทองเพชรนะครับไปหาแม่แล้ว นี่คือครอบครัวของทองเพชรนะครับ ก็มีน้องช้างสามเชือกก็มีทองเพชร มีแม่ทับทิม นี่พี่ใหญ่เจ้าเงินนะครับผม ดูโยกใหญ่เลยนะเจ้าเงินนะครับผม ช่วงนี้ก็ กินหญ้าพักผ่อนนะครับ นี่คือครอบครัวทองเพชรเรานะครับผมทั้งน้องหมาน้องช้างน้องไก่ก็มี นี่เราก็ปลูกต้นมะละกอด้วยนะครับผมนี่ไงมะละกอของพ่อบอยนะครับ เริ่มโตแล้วเริ่มมีผลแล้ว เริ่มได้กินแล้วนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ช่วย อาหารนะครับนี่คืออาหารเม็ดนะครับเพราะว่ากลัวน้องเขาไม่อิ่มนะครับเราก็ต้อง เอาอาหารไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเขาหิวเขาก็จะมากินเองนะครับ แล้วตอนกลางคืนนี้ก็จะมีหมาจรมากินด้วยนะครับหมาจร คือว่าหมา หิวโซนะครับมากินอาหารเม็ดนะครับ พอสังเกตได้ก็ ถ้าเขามานี่ก็จะมี เอ่อเจ้า บัวหิมะ เจ้านมข้นเจ้านมหวานเจ้ากาแฟนี่จะเห่านะครับจะเห่านะครับผมรู้ได้เลยว่า มีเอ่อหมาจรมากินอาหารนะครับ ดูครับผมต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับที่ช่วยค่าเลี้ยงดู ค่าอาหารนะครับอาหารเม็ดนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย